ครับวันนี้นะครับเราได้มาเยี่ยมชม สวนไผ่ สุขใจยโสธรของเรานะครับหลังจากที่ ได้ปลูกไผ่ นะครับ มาแล้ว สองสัปดาห์นะครับเรามาดูว่า ไผ่ที่ปลูกนะครับ เป็นยังไงมั่งนะครับ ไผ่ที่เราปลูก นะครับ เป็นไผ่ชางหม่น นะครับที่ หาต้นพันธุ์นะครับจากการ ตอนกิ่ง นะครับต้นแรกนะครับ ก็มีใบที่ สมบูรณ์ นะครับมีใบที่สมบูรณ์นะครับเขียวนะครับแล้วก็มียอด เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ความสูงก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับท่วมหัวนะครับท่วมหัว ในการปลูกก็วางระบบน้ำหยดนะครับเอาไว้ เนื่องจากว่าในห่วงที่เราปลูกนั้น นะครับฝน นะครับฝนยังไม่มานะครับเราก็ต้องทำ กันเอาไว้นะครับ เรามาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองใบก็เขียว นะครับเขียวชอุ่มเหมือนกันนะครับแต่ ยังไม่แทงยอด นะครับ แต่ มีแขนงเก่านะครับ ที่สูงขึ้นไปก็ความสูงก็ประมาณเท่าๆกันกับต้น ที่ผ่านมานะครับ มีความเขียวขจีเหมือนกันนะครับมีการวางระบบน้ำหยดนะครับเป็นไผ่ ชางหม่น นะครับเป็นไผ่ชางหม่น ที่เป็นไผ่ ใช้ลำนะครับคิดว่า รอดตายแล้วนะครับรอดตายแล้วนะครับในใน สองต้นนี้นะครับก็มีการวางระบบน้ำหยดเอาไว้ นะครับเรามาดูต้นต่อไป นะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะ ความ เขียวนะครับความสมบูรณ์จะไม่เท่ากับสองต้นที่ผ่านมานะครับ สองต้นที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะ ในส่วนที่ มีการ ขยับนะครับ จากลม นะครับจากลมก็เลยอาจจะทำให้ ไม่เขียวนะครับในในการปลูกนะครับ เราก็ ปลูกโดยไม่มี ปุ๋ยรองพื้น นะครับเนื่องจากว่า เราเป็นการทดลองนะครับ ทดลองดูว่า ในส่วนดินของเรานั้นมี ปุ๋ยมากน้อยเพียงใดนะครับหญ้าก็จะรกหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมา ทำความสะอาดนะครับการคลุมดินก็ ใช้ หญ้าเดิมนะครับถางแล้วก็เอามาคลุมไว้ก่อนนะครับ เพื่อลดการ คายน้ำ นะครับ เพื่อลดการคายน้ำของ ต้นไผ่นะครับเรามาดูต้นต่อไปนะครับต้นนี้รกนะครับรก ก็มีระบบน้ำหยดนะครับ น้ำหยดที่ เรานำเสนอไปนะครับว่าเป็น ระบบ น้ำหยดจากโซลาร์เซลล์นะครับ กอนี้ก็ มียอด นะครับแทงขึ้นมาเหมือนกันนะครับความสูงก็ประมาณ หนึ่งเมตร นะครับมียอดแทงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ปลูกเรา ปลูกเพิ่งลงดินเมื่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แถวบริเวณนี้ก็จะ รกหน่อยนะครับ รกหน่อยเรามาดูต้นต่อไป นะครับ ต้นต่อไป โอ้ต้นนี้ นะครับ ความสมบูรณ์ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ความเขียวอะไรต่างๆไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ยอดยังไม่เห็นนะครับ ยอดยังไม่เห็นแต่ก็มีวางระบบน้ำหยดนะครับ ถ้าว่างๆก็คงจะได้มา ทำความสะอาดแล้วก็ คุม คุมกอ นะครับใช้ เศษหญ้านะครับเศษหญ้าหรือเศษฟางนะครับมาคุม ต้นนี้ก็ มียอดนะครับ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ความสูงก็ ประมาณเมตรกว่าๆแล้วนะครับ เมตรกว่าๆแล้ว ก็คิดว่ารอดนะครับรอด ก็มีหญ้า นะครับ มีหญ้าเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สวนไผ่ สุขใจยโสธรของเรานะครับตอนนี้ก็ลง ไผ่ชางหม่น นะครับเป็นแนว ตามขอบถนน นะครับทางเข้า สวนของเรานะครับสวนของเราก็ประมาณ สามสิบกอ นะครับสามสิบกอ ครับวันนี้ก็คงจะ ได้นำเสนอ นะครับ ให้กับ ทุกท่านนะครับได้ได้ดูว่าในสวน ของสวนไผ่ ยโสธร สวนไผ่สุขใจยโสธรของเรานะครับได้ปลูกแล้ว มีผลเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็คงจะ ได้นำเสนอให้กับ ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ว่าการเจริญเติบโตนะครับของสวนไผ่ ชางหม่นนะครับที่สวนไผ่สุขใจยโสธรของเรานะครับว่า ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงมั่งนะครับก็จะ นำเสนอนะครับให้กับทุกท่านได้ติดตามนะครับได้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ก็ขอฝาก ให้กับทุกท่านนะครับได้กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราจัดทำคลิป ดีๆนะครับเพื่อนำเสนอต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ